สวัสดีครับ ก็อยู่ในช่อง เดอะ Funny นะครับ วันนี้อยู่กับผมพามนะครับ ก็ จะมาพูดถึงการ อัปเดตตารางฉายของหนัง Marvel นะครับ ก็คือ เอ่อ หนังเรื่อง Blackwidow เนี่ย จริงๆอ่ะตามเดิมมันต้องฉายเดือนนี้ใช่ไหมครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ก็แต่ก็เลื่อนไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันก็คือตอนนี้มี ไอ้โรคโควิด สิบเก้า นะครับ มัน ทำให้หนังหลายๆเรื่องเลย และก็ทุกๆอย่างเลย ต้องเลื่อนต้องอะไรไปหมดเลย มันส่งผลต่อทุกอย่างมากเลย แม้กระทั่งบอลกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ประเด็นของในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่อง ของ หนัง Marvel นะครับ ในเฟสสี่ที่มีกำหนดฉายเอาไว้ นะครับ ก็จะ เลื่อนไปทั้งหมดเลยนะครับ
Nope.
จากที่ Blackwidow เนี่ย จากเดิมฉายวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เนี่ยก็จะคือเดือนนี้ใช่ไหมที่จะถึงแล้วก็แหมรออีกนิดเดียวใกล้คือใกล้จะได้ดูแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นว่าต้องเลื่อนเลื่อนไปยาวเลยนะครับ โอ้โห แบบ เลื่อนไปฉายวันที่ หก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ นะครับ โอ้โห ไปปลายปีเลยนะครับ ก็คือ ท้ายปีนี้แหละนะครับ ข้อมูลนี้นะครับผมไปได้ไปเอามาจาก ไอ จี ของ Scarlett Johansson นะครับ หรือก็คือคนที่แสดงเป็น Blackwidow นะครับ เขา เขาโพสต์ลงไว้เป็นตารางฉายของ หนัง Marvel ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ก็ และที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ มันมีเรื่อง กัปตัน Marvel ภาคสองมานะครับ คือจากเดิมอ่ะคือรู้แหละว่ามีมีมีฉายแต่เขายังไม่กำหนด ยังไม่กำหนดวันที่ยังไม่กำหนดเดือนวันเวลาปีอะไร
Nope.
คือเรายังไม่รู้นะครับว่าเราจะได้ดูตอนไหน แต่ตอนเนี้ยหลังจากที่มันอัปเดตปุ๊บมันก็ มีกัปตัน Marvel สอง กำหนดฉายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
Wow.
ก็ เดี๋ยวเราไปไล่กันทีละเรื่องเลยดีกว่านะครับ ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยจะฉายกันในเดือนไหนปีไหนกันบ้างนะครับ ก็ โอเคครับ เราเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่อง Blackwidow นี่แหละนะครับ ที่จะได้ฉายในเดือนเมษายนนี้ แต่เลื่อนไป พฤศจิกายนวันที่ หก นะครับ เรื่องเรื่องต่อไปนะครับก็คือ เรื่อง Eternal นะครับ ก็ สำหรับเรื่องนี้ก็จะฉายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สาม เดือนนะครับ ก็ ห่างกันแค่นั้นจากเดิมจากเดิมจะฉายเดือนพฤศจิกายน พฤศจิกายนปีนี้นะครับ แต่ว่าก็เลื่อนไปเป็นกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือต้นปีหน้าเลย ต่อไปนะครับก็คือเรื่องแชงชีนะครับก็คือเป็นฮีโร่จีนนั่นแหละนะครับแต่ผมจะไม่เจาะลึกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมจะแค่มาอัปเดตตารางฉายเฉยๆนะครับ ก็จากเดิมมีกำหนดฉายเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้เลื่อนไปฉายวันที่ เจ็ด เดือนพฤษภาคมนะครับปีหน้านะครับก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด
Nope.
นะครับก็คือเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับ ไม่รู้ว่า เรียกถูกเปล่าครับคำสุดท้ายขออภัยนะครับถ้าพูดผิดก็ Doctor Strange ภาคสองนั่นแหละเอาง่ายๆอ่ะ ก็จากเดิมนะครับมีกำหนดฉายในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับแต่ว่า ก็เลื่อนไปเป็นเดือนพฤศจิกายน เลยนะครับพฤศจิกายนปีหน้าเลยนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดในวันที่ห้านะครับวันที่ห้าพฤศจิกายน ก็ แทนที่จะได้ดู ไวขึ้นเนาะก็ก็ พฤษภาคมปีหน้าเนี่ยก็ เดี๋ยวก็เผลอๆแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ถึงปีแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นก็รออีกเกือบสองสองปีนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับถ้า จากตารางที่มันเลื่อนเนี่ยเหมือนในแต่ละเรื่องเนี่ยจะเลื่อนไปแบบ เหมือนกับว่าประมาณว่าเรื่องนี้จะฉายตอนนี้แต่ ไปเลื่อนให้แบบเขาเรียกว่าไงอะผมจะใช้พูดยังไงดี ไอ้อย่างยกตัวอย่างอย่าง Eternal นะครับจริงๆอะ Eternal จะฉาย จะฉายเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมแต่ว่าเลื่อนเลื่อนไปฉายเดือน เดือน กุมภาพันธ์แทนซึ่งในกุมภาพันธ์น่ะกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะตามเดิมมันเป็นการฉายของหนังเรื่องแชงชีนะครับ แต่ว่า แชงชีก็เลื่อนไปเป็น เดือนพฤษภาคมซึ่งจริงๆเดือนพฤษภาคมต้องเป็น Doctor Strange ภาคสองนะครับที่จะฉายในเดือน พฤษภาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าหนังเรื่องหนังเรื่องต่อไปอ่ะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมันแบบนั่นแหละช่างมันเถอะ โอเคครับ ก็ส่วนหนังเรื่องต่อไปนะครับเรื่องนี้คือเรื่องที่ผม ก็ อันนี้นะที่ผมอยากอยากจะดูมากๆเลยนะครับเป็นหนึ่งเรื่องที่อยากดูแต่ก็ กลายเป็นว่าต้องรอนานไปอีกนะครับแทนที่เราจะได้ดูกันในเดือนพฤศจิกายนสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ แต่เราจะได้ไปดูในวันที่ สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองนะครับซึ่งก็คือเรื่อง Thor Love and Thunder นะครับก็คือ เรื่องทอภาคสี่นั่นแหละนะครับเป็นฮีโร่ Marvel คนแรกที่มีหนังถึงสี่ภาคนะครับหนังเดี่ยวของเขานะครับ ก็ เดี๋ยวก็รอติดตามกันครับว่าทอจะอ้วนเหมือนเดิมหรือว่าจะกลับมาผอมแล้วนะครับ ส่วนไปเรื่องต่อไปเลยดีกว่านะครับเรื่องนี้ อ่าอันนี้อันนี้ตามเดิมเลยนะครับอันนี้ยึดยึดตามเดิมเลย จากที่มีประกาศมาตอนแรกนะครับก็คือเรื่อง Black Panther ภาคสองนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ย ผม เป็นเรื่องเป็นซึ่งนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมอยากจะดูมากๆเรียกได้ว่าในตารางทั้งหมดเนี่ย ผมอยากดู Black Panther มากสุดเลยนะเพราะว่ามันเป็นอีกตัวละครที่ผมชอบมากแล้ว หนัง ของเขาเนี่ยผมอยากจะดูมากๆนะครับเพราะว่า Black Panther เนี่ย ปรากฏตัวมาไม่กี่เรื่องเองนะครับก็คือ ตัวละคร Black Panther เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่เด่นก็จริงตัวละครหลักก็จริงแต่ว่า คือแบบว่ามันไม่พอใจสำหรับผมอะคือแบบออกมาในแค่ไม่กี่เรื่องเองครับมีหนังเดี่ยวแค่เรื่องเดียว เพิ่งมีไปเรื่องเดียวนะครับแล้วก็ออกมาในเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War นะครับไป ซึ่งก็มีบทบาทเด่นอยู่ในเรื่องนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ เรื่องนี้นะครับ เป็น เรื่องที่แต่ก็ต้องเข้าใจอันนี้มันเป็นหนังรวมนะครับก็คือเรื่อง Avenger Infinity War นะครับ เรื่องนี้อันนี้แหละบทน้อยจริงๆเลยนะครับ Black Panther ของเรานะครับทีชาร่า แบบ อันนี้น้อยกว่าใครหลายคนเยอะเลยนะครับก็แบบ ซึ่งมันไม่มันไม่มันไม่พอใจสำหรับผมไงคือเข้าใจว่าผมอยากเห็น Black Panther เยอะๆมากกว่านี้นะครับ เออก็นั่นแหละนะครับแล้วก็ส่วนใน Endgame เนี่ยใน Endgame ก็ยิ่งโคตรน้อยเลยนะครับออกมาเพราะว่าตายไปด้วยไงออกแบบสลายกลายเป็นปุยผงไปด้วย ก็พอโผล่กลับมาก็มาโผล่มาแค่ท้ายเรื่องแล้วก็มาสู้ตอนท้ายแต่ก็ได้มีบทบาทเด่นอยู่นะครับก็ ก็ถือว่าก็โอเคแต่ก็รวมๆแล้วนะครับ Black Panther ของเรา ออกมา ปรากฏในภาพยนตร์แค่สี่เรื่องเองนะครับ ซึ่งสี่เรื่องเนี่ยมันมันก็ถือว่าเยอะแหละแต่ว่าหมายถึงว่า มันผมยังอยากจะเห็นมากกว่านี้แต่ว่าเราต้องรออีกสองปีถึงจะได้เห็นหนังเดี่ยวของเขาอีกรอบนะครับผมถึงจะได้เห็นตัวเขาอีกรอบอะคือผมอยากเห็นเขาแล้วเข้าใจว่าคือผมชอบอะเออผมชอบ Black Panther อะ แต่ว่าฉายวันที่ กำหนดฉายวันที่หกพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับสำหรับเรื่อง Black Panther ภาคสองนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับมาดูกันในเรื่องสุดท้ายเลยนะครับก็คือเรื่อง กัปตัน Marvel สองนะครับเรื่องนี้มาได้ไง
Nope.
ก็คือเรื่องนี้นะครับตอนแรกอ่ะ คือ ก็มีบอกแล้วว่ามันมีอยู่แล้วซึ่งแฟนๆ Marvel ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ามันมีแน่นอนแต่ว่า คือยังไม่มีกำหนดฉายยังไม่มีวางวันฉายอะไรเอาไว้นะครับตอนแรกแต่ว่าพอมีอัปเดตมาในตอนเนี้ยก็มีตารางฉายแล้วนะครับก็คือวันที่แปดกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับก็คือปีเดียวกับ Black Panther เลยนะครับจะสังเกตได้เลยครับว่า ตารางการฉายเนี่ย เปลี่ยนไปหลายอย่างเลยนะครับมีผล เยอะมากเลยนะครับเพราะว่า เอ่อหลังจากที่คือครั้งก่อนเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะจะต้องมี Spider-Man ภาคสามมาด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่า
Nope.
คือกำหนดฉายได้แหละก็คือเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่า พอมาอัปเดตในตารางนี้มันพอทุกอย่างเลื่อนฉายหมดพอมีอะไรหมดก็กลายเป็นว่า เลื่อนฉายเฉยเลยนะครับ เนี่ยแล้วคือแบบ แล้วสไปเดอร์แมนหายไปไหนไม่รู้นะครับก็ผมยังอันนี้ผมยังไม่ทราบข้อมูลเพราะผมไม่ได้ไปหาอะไรเพิ่มเติมคือ คือผมแค่มาแบบ อัปเดตว่าแบบว่าวันไหนมันอันเรื่องไหนมันฉายวันไหนบ้างนะครับจากที่ มีโพสต์มาใน ไอ จี ของ Scarlett Johansson เมื่อประมาณสองวันก่อนนะครับก็คือ เขาเพิ่งโพสต์เดี๋ยวนี้เลยนะครับก็มัน ผมก็รีบเซฟมาแล้วก็รีบทำคลิปนี้เลยนะครับแต่ว่า อันนี้ก็พอคลิปนี้ลงไปก็มันก็ผ่านจากนั้นหลายวันแล้วแหละก็คือน่าจะมา สองสาม วัน นั่นแหละนะครับ ก็ มันก็กลายเป็นว่าทำให้แบบมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปนะเพราะว่า จริงๆสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะต้องจริงๆจะต้องมี Spider-Man แต่ว่าคือก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า เอ่อคือหายไปเลยนะครับไม่ทราบว่าจะยังมีฉายอยู่ในปีไหนนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่ามีเรื่องกัปตัน Marvel สองโผล่มาแทนนะครับ
Nope.
ก็ เดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับว่าจะมีอะไรยังไงต่อนะครับ ก็ แต่ก็ยังมีซีรีส์ด้วยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าซีรีส์จะเลื่อนไหมแต่ว่าซีรีส์เนี่ย ก็มีอีกหลายเรื่องมากมายเลยนะครับแต่ว่า ติดตามชมกันได้ใน เอ่อ Disney Plus นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า จะได้ดูไหมคนไทยจะได้มันจะเข้าเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมยังไงผมก็ผมก็อยากจะดูอยู่แล้วนะครับ ผมก็รอติดตามนะครับจะเป็นมันจะมีภาคไทยหรือไม่มีผมก็จะดูแต่ขอให้มีซับไทยอย่างเดียวก็พอนะครับ โอเค ก็รอกันติดตามกันต่อไปได้เรื่อยนะครับสำหรับแฟน Marvel นะครับรับรองว่า จักรวาลนี้อีกยาวไกลแน่นอนนะครับไม่จบแค่ เร็วๆนี้แน่ยังไงก็มีหนังได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่า จริงๆมันก็แบบมีเรื่องราวเยอะแยะแหละนะครับ ก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับผมก็เป็นแฟน Marvel เหมือนกันนะครับโอเคก็ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาพูดแค่นี้แหละนะครับก็วันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแหละนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ก็กดติดตามให้กับช่อง เดอะ Funny ด้วยนะครับเราก็คลิปลงทุกวันอังคารและก็วันศุกร์นะครับก็ ทำ หลายคอนเทนต์เลยแหละนะครับก็มีอะไรสนุกมากมายให้ดูนะครับเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับโอเคครับก็ส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ